สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่า นิพิฏฐ์ ถามก้าวไกล พ่อเป็นครูประชาบาล แม่เป็นชาวนา ผมเป็นศักดินาหรือเปล่าแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยไม่ยาวนะครับสั้นๆแต่มีมุมให้ชวนคิดได้เหมือนกัน นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติซึ่งเป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐ นิพิฏฐ์ได้โพสต์ Facebook นะครับโดยมีการตั้งคำถามดังต่อไปนี้ครับ พ่อผมเป็นครูประชาบาล แม่ผมเป็นชาวนา สรุปแล้วเนี่ยคำถามของผมคือว่าแล้วผมเนี่ยเป็นศักดินาหรือเปล่าครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับแล้วก็พูดประโยคสั้นๆอีกเล็กน้อยโดยมีใจความบอกว่า พรรคก้าวไกลใช้คำว่าศักดินากับคำว่าอนุรักษ์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ